สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับคลิปของเรามีแขกรับเชิญมาด้วยนี่เป็นน้องฮอตนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่บ้านก็เลี้ยงงูอยู่ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงูนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงูแวะมาดูที่ฟาร์มเสร็จดูเสร็จแล้วยังมีข้อสงสัยผมก็เลยคิดว่า
เลี้ยงค่ะ
ข้อสงสัยของน้องฮอตเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนด้วย เราก็เลยคิดว่ามาถามตอบกันผ่านหน้าคลิปเลยจะดีกว่าจะได้ตอบคำถามของน้องๆของน้องก็จะได้เป็นประโยชน์กับน้องๆที่บ้านที่ดูคลิปอยู่ครับเกี่ยวกับงูสวยๆที่อยู่ตรงนี้เลยมีอะไรบ้างครับที่คำถามถามมาครับ
ก็อย่างแรกเนี่ยอยากทราบว่า CG ที่สวยหรือว่าไม่สวยนี่ดูยังไง
อันดับแรกเลย CG ที่สวยหรือ CG ไม่สวยเราดูที่ CG normal ก่อนเลยไหมครับเริ่มต้นที่ตัวพื้นฐานก่อนเลยนะครับ ถัดมาที่ตัว normal นะครับ นี่เลยนะครับนี่คือตัวอย่างของ CG normal ที่สวยนะครับสงสัยไหมว่าทำไมสีสันมันจัดจ้านกว่า CG Combo ซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าอย่างตัวนี้เนี่ย ถูก ยีน Pin Stripe ซึ่งเป็นยีนที่มีสีออกน้ำตาลมากลืนความสีส้มออกไปตัวนี้นี่เป็น CG Butter ก็โดนสีน้ำตาลกลืนความส้มออกไปเนี่ยครับนี่คือ CG Normal ที่ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับแต่ยังไงก็ตามข้อเสียของ CG ที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องของกระที่มักจะขึ้นอยู่ตรงบริเวณสีพื้นนะครับสีกระสีดำเนี่ยโดยมากเลยคือประมาณ แทบทั้งหมดจะขึ้นที่บริเวณสีพื้นนะครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการเลือก CG ที่สีสวยควรจะเลือกสีที่ CG ที่มีสีพื้นค่อนข้างน้อยนะครับหรือคอมโบชนิดอื่นที่สร้างสีพื้นให้เหลือน้อยที่สุดอย่างเช่น CG Pin Stripe อย่างตัวเนี้ย ที่เลือก CG Pin Stripe มาก็เพราะว่า Pin Stripe ให้สี ลายหลักค่อนข้างเยอะสีพื้นค่อนข้างน้อยเห็นไหมครับก็จะมีจุดกระขึ้นแค่ตรงสีพื้น ตำแหน่งที่ขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับลองไปเอาไปสังเกตดูใกล้ๆเลยเห็นไหมครับถ้าเทียบกับ2ตัวนี้ตำแหน่งที่มีโอกาสที่จะขึ้นสีค่อนข้างแตกต่างกันใช่ไหมครับ ลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับต่อให้เป็น CG Enchi ก็ตามทีตัวนี้เป็นงูปี 14 แล้วซึ่งสีกระเนี่ยน่าจะขึ้นเยอะที่สุดแล้วนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะครับ Enchi เนี่ยควรจะเลือกเห็นไหมว่าสีพื้นเนี่ย จะมีกระสีดำๆขึ้นส่วนแต้มลายสีเหลืองเนี่ยจะไม่มีสีกระขึ้นเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับอันดับแรกเลย CG ที่สวยสีส้มจัดส่วน CG Combo ที่ดีควรจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มีลาย ให้มีสีพื้นน้อยที่สุดนะครับ เพื่อตำแหน่งกระจะได้ขึ้นน้อยๆครับ ต่อเลยเห็นว่ามีคำถามอะไรมาอีกครับ
CG คอมโบได้ดีกับ morph อะไรบ้าง
จริงๆแล้ว CG เนี่ยเป็น morph ที่ combo ไปได้ดีกับแทบทุก morph เลย แต่จากที่ ผมสังเกตดูนะครับ morph ที่ไปแล้วดูจะ หมองลงนะครับ คือความจัดจ้านน้อยลง ดูเหมือนกับว่า CG Pastel เนี่ย อย่างตัวนี้เป็น CG Bubble Bee เป็นลายของ Spider นะครับ แล้วก็มีความถูกทำสีให้จางลงด้วยยีน Pastel สังเกตว่า CG Pastel เนี่ยจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบสีจัดจ้านนะครับ เพราะสีของ CG นี่จะออกจางๆไปนะครับ เห็นไหมครับ แต่ยังไงก็ตามด้วยความเป็น spider ของเขาเห็นไหมตามหลักการเดิมคือ เม็ดกระก็จะขึ้นตรงบริเวณสีพื้นเท่านั้นเอง ซึ่งทำให้มีสีดำขึ้นมารบกวนค่อนข้างน้อยอยู่ดีครับ นี่แหละครับ CG Normal จะเห็นว่าตัวนี้สีสันจัดจ้านมากเลยครับ สีส้มเป็นส้ม เหลืองเป็นเหลืองนะครับ CG Normal เนี่ยจะถูกใจคนที่ชอบสีสันจัดจ้านเป็นอย่างมาก ส่วนตัวถัดมาที่พูดถึงในคลิปนะครับก็คือ CG Pin Stripe เราเลือกตัวที่มีลายค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะให้เกิดสีพื้นค่อนข้างน้อยนะครับ สังเกตว่า กระที่ขึ้นมาเนี่ยจะขึ้นมาตรงสีพื้น ซึ่งก็เป็นพื้นที่เพียงน้อยนิดนะครับ สีดำนี่ไม่ใช่นะครับนี่สีเปื้อนครับเปื้อนอื่น <laughs> คราวนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตบริเวณกระที่จะขึ้นก็จะขึ้นตรงสีพื้นแค่นิดเดียวนะครับ เช่นเดียวกับ Enchi นะครับ ถ้าเป็น CG Enchi เราก็คงยังต้องเลือกตัวที่มีสีเหลืองค่อนข้างเยอะนะครับ สีเหลืองค่อนข้างเยอะ สังเกตดูว่าตัวนี้ปีงูปี 14 แล้วนะครับ พื้นที่ที่จะเกิดกระมีแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นไฟฟ้าราคีที่จะทำให้สีเหลืองเนี่ยลดทอนความงามลงไปก็น้อยลงนะครับ CG Enchi ส่วน ตัวที่น่าสนใจมากเลยก็คือว่า C Combo ของ Platinum Complex CG ที่เป็น Combo ของ Platinum Complex เนี่ยจะสังเกตว่านี่ตัวงูปี 15 แล้วยังไม่มีกระขึ้นเลยนะครับ แต่เราก็ไม่ได้หวังว่าในอนาคตมันจะไม่มีขึ้นนะครับ แต่จากที่ศึกษามาตัวที่เป็น combo ของ Platinum Complex เนี่ยกระจะขึ้นช้ามากครับ แล้วก็มีค่อนข้างน้อยครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยเป็นที่ประทับใจของคนเลี้ยง เป็นที่ไม่ค่อยเป็นที่ประทับใจของคนเลี้ยงที่ชอบสีสันจัดจ้านสักเท่าไหร่ก็คือกลุ่ม CG Pastel เพราะ CG Pastel เนี่ยสีจะลดทอนความจัดจ้านลง ตัวนี้เป็น CG Bubble Bee นะครับสีสังเกตว่าสีสันและความจัดจ้านจะลดลงไปมากเลยนะครับ สีส้มจะหายไป เพราะว่าโดนฤทธิ์ของ Pastel ทำลงไปนะครับ สังเกตดูสิครับ สีแท้ๆของ CG กับสี CG เมื่อถูกลดทอนด้วย Pastel ลงไป ส่วนลวดลายก็ยังสวยงามทรงเสน่ห์ครับ เป็นของ Spider นะครับ และแน่นอนว่าเราเลือกตัวที่มีสีพื้นค่อนข้างน้อยเพื่อให้บีบพื้นที่สีดำ ที่จะเกิดกระขึ้นให้แคบลงด้วยครับ เนี่ยนะครับเรามาดูเทียบกันข้างตัวนะครับ ตัวบนกับตัวล่างนะครับถ้าเราดูแบบไม่รู้ว่าตัวไหนมี combo สูงกว่าตัวไหน น้องฮอตว่าตัวไหนสวยกว่ากัน
ว่าตัวนี้
เห็นไหมเนี่ยคือ CG Spider นะครับ CG Spider ยังคงความมีสีส้มของ CG อยู่ในขณะที่ CGBB เนี่ยสีส้มจะถูกลดทอนลงไปด้วยยีน Pastel นะครับกลายเป็นว่าถ้าพิจารณาที่ความสวยงามไม่เอาจำนวน morph เข้ามา พิจารณาเนี่ยกลายเป็นว่า CG Spider มีสีสันที่จัดจ้านกว่า CGBB นะครับ ส่วนใครจะบอกว่าสวยตัวไหนสวยกว่ากันเนี่ย ก็แล้วแต่รสนิยม แต่คนส่วนใหญ่มักจะชอบสีสันที่จัดจ้านใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น CG Spider ก็เลยดูสวยกว่า CGBB ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ฮอตชี้ตัวข้างบน ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เมื่อกี้พี่เก๋าอธิบายว่า CG ตัวที่สวยเป็นยังไง อันนี้เป็น CG เฉยๆนะครับ แต่ het.pied ตัวนี้เลยนะครับ เรามาเทียบกับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับสีสัน ต่างกันเลยนะครับ สีสัน CG ที่มี contrast จัดจ้าน แล้วก็สีส้มจัดๆจะทำให้สวยกว่านะครับ
ค่ะทำไม CG ส่วนมากถึงมีแต่ตัวผู้
น้องเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ เพราะตอนนี้ในตลาดเนี่ยเป็น CG ตัวผู้ซื้อทั้งหมดเลยแล้วก็ราคาค่อนข้างถูก แต่ในขณะที่ CG ตัวเมียเนี่ยราคาสูงเลยนะ เป็นเท่าตัวเลยทีเดียว เราตั้งกระดานไว้รอแล้วง่ายๆเลยนะครับ CG ที่เป็นตัวผู้ส่วนใหญ่ในประเทศไทยจะเป็น CG แบบนี้ คือ CG ที่เรียกว่า CG Male Maker นะครับ สังเกตดูว่าในยีน XY ซึ่งบ่งบอกความเป็นตัวผู้เนี่ย โครโมโซม X เนี่ยจะเกาะไปด้วยตัวยีนธรรมดา ส่วน CG ยีนความเป็นยีน CG เกาะอยู่ที่โครโมโซม Y นะครับ ลองดูสมมุติน้องฮอตเพาะงูได้ เอาไปเข้ากับ normal ธรรมดาธรรมดาตัวเมียนะครับ ดูซิว่าจะได้อะไรขึ้นมาอ่ะตัวนี้เราลองกระจายยีนตัวเมียออกมาดูนะครับ X N X N X N Y C G ดูซิเราได้อะไร ดูซิ X N X N ได้อะไร X N Y C G นะครับ X N X N X N แล้วก็ Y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  C G เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้ออกมาเป็นตัวผู้ ตัวนี้ออกมาเป็นตัวผู้ ตัวนี้ออกมาเป็นตัวเมีย ตัวนี้ออกมาเป็นตัวเมีย นั่นแปลว่าถ้าเราตัวเนี้ยเริ่มต้นที่เราซื้อมาเนี่ยเป็น male maker เราจะผสมกับอะไรก็ช่าง ถ้าออกมาเป็น CG จะออกมาเป็นเพศผู้ทั้งหมด นี่คือที่มาของคำว่า Male Maker นะครับ นี่คือ CG Male Maker เห็นไหมครับ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมตัวผู้ที่เป็น CG มีเยอะเหลือเกินครับ
ค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น female maker จะเป็นยังไงคะ
โอเคได้เลยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในกรณีของ Female Maker นะครับ เราลบตัวนี้ออกก่อน ขอเวลาลบแป๊บนึงนะครับ กลับมาที่กระดานใหม่นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ จะเห็นน้องฮอตดูนะชวนคนในที่บ้านดูด้วย ตัว CG เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับโครโมโซม X นะครับ ส่วนยีน normal อยู่ที่ Y นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า Female นะครับ Maker นะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนคำว่า Female Maker หมายถึงตัวผู้ที่เป็น CG และเป็น Female Maker นะครับ ไม่ใช่เพศเมียนะครับ อันนี้เป็นเพศผู้นะครับ ส่วนตัวเมียนี่เป็น normal เราลงตรงนี้เลยนะครับ ลงในกระดาน เพศผู้ XY ตัวนี้เปลี่ยนนะครับ C CG ตัวนี้เปลี่ยนเป็น N ตัวนี้เป็น XN ดูซิออกมาจะเป็นยังไง เราจะเห็นได้ว่าได้ XN X CG นะครับ XN Y N นะครับ XN X CG แล้วก็ XN Y N สัญลักษณ์ XY หมายถึงอะไร ตัวผู้ได้เป็น normal เลยจริงไหมครับ ส่วนตัวเมียที่ได้ออกมาเป็น CG หมดเลย เห็นไหมครับ นี่คือพลังอำนาจของ Female Maker ที่เป็นเพศผู้นะครับ คุ้มมากเลยจริงไหมครับ เพราะว่าราคาของ Female ตัวเมียของที่เป็น CG ราคาค่อนข้างสูง แต่สังเกตว่าในท้องตลาดไม่มี เพราะส่วนใหญ่ไม่ได้ถือเพศผู้ที่เป็น Female Maker แต่กลับถือเพศผู้ที่เป็น Male Maker ครับ เมื่อกี้ทำหน้าดูเหมือนจะสงสัยอะไรอีก ว่ายังไงนะ
อ๋อถ้าสมมุติว่าอย่างหนูไปที่ร้านค้าอย่างเงี้ย
หลายๆคนนะไปที่ร้านค้าด้วยเขาว่าไงบ้าง
ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเขาบอกว่า CG ของเขาเนี่ยเป็น female maker หนูจะมีวิธีดูยังไงบ้างคะ
วิธีดูเนี่ยอันดับแรกเลย ถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินต้องไป test breed เท่านั้น เพราะว่า female maker กับ male maker ดูด้วยตาดูไม่ออกเลยนะครับ ต้องไป test breed เท่านั้นว่าออกมาแล้วได้ CG ที่เป็นเพศผู้หรือได้ CG ที่เป็นเพศเมีย วิธีที่ 2 ก็คือถามกลับไปว่า female maker ตัวนั้นเนี่ยตัวผู้ที่ได้มาได้มาจากไหน ได้มาจากไหน เพราะ female maker ที่เป็นเพศผู้ต้องได้จาก CG เพศเมียเท่านั้นนะครับ เรามาลองดูกันไหมว่าเราจะผลิตได้ยังไง ฟังแล้วชักอยากได้ female maker แล้วล่ะสิ แววตาชักเกิดความโลภใช่ไหม <laughs> อยากสร้าง female maker ด้วยตัวเองใช่ไหม
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยว cut ไปแป๊บนึงเราเก็บตั้งกระดานเมื่อกี้น้องครับชักเกิดความโลภใช่ไหม
ค่ะ
อยากได้ตัวผู้ที่เป็น female maker ใช่ไหมเราจะสร้างยังไง เมื่อกี้ ผมอธิบายไปว่าตัวผู้ที่เป็น female maker เนี่ยต้องได้จาก CG ที่เป็นตัวเมียนะครับ นี่เลยเรา มาดูวิธีการสร้างขุมทรัพย์นี่ว่าเราจะสร้าง female maker ที่เป็น CG ตัวผู้ได้ยังไงนะครับ ในกรณีของการจะสร้าง female maker นะครับ เราต้องมี CG เพศเมียก่อน เราก็เอามาเข้ากับตัวผู้ normal หรืออะไรก็ได้ลองดู เพราะว่า XY เป็น NN นะครับ ดู ตัวผู้นะครับ X N Y N ส่วนเพศเมีย X CG X N ดูสิเราจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะได้ X CG X N นะครับ X CG Y N X N X N แล้วก็ X N Y N เราจะเห็นว่าเพศเมียเนี่ยพอให้ลูกที่เป็นเพศผู้ เพศผู้จะกลายเป็นเห็นไหมเป็น female maker เห็นไหม ส่วนเพศเมียจะได้เหมือนแม่เขาก็คือสามารถจ่ายลูกได้ทั้งผู้และเมีย ซึ่งถ้าได้ผู้ก็จะเป็น female maker เช่นกันนะครับ และในขณะเดียวกัน เรามีโอกาสได้ normal ที่ออกมาเป็นทั้งผู้และเมียนะครับ เห็นไหมนี่ในกรณีของการใช้เพศเมียเข้ากับเพศผู้นะครับ
งั้นก็สรุปว่าถ้าหนูอะมี CG ตัวเมียใช่ไหมคะลูกของ
ครับ
CG ตัวเนี้ยก็ยังจะไม่เป็นตัวเมียใช่ไหมคะ
ถ้ามี CG ตัวเมียนะ ได้ลูกออกมามีสิทธิ์ได้ทั้งได้ CG ตัวเมีย แล้วก็ได้ CG เพศผู้ที่เป็น female maker ครับคือมีโอกาสได้2อย่างนะครับ แต่ CG ตัวเมียตัวนั้นไม่ได้เป็น female maker นะครับ female ของ CG เนี่ยจะจ่ายลูกได้ทั้งผู้และเมีย ซึ่งถ้าเพศผู้ จะเป็น female maker ส่วนเพศเมียก็จะสามารถจ่ายลูกที่เป็นทั้งเพศผู้และเพศเมีย โดยเพศผู้เป็น female maker เช่นกันครับ ดูจากตารางนี้นะครับจะเป็นบทสรุป
ค่ะหลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยว่า CG เนี่ยเป็น Dominant หรือว่า Codominant เพราะว่าตั้งแต่ เลี้ยงมาเนี่ยยังไม่เคยเห็น Super CG เลย
เอิญฮอตยังไม่เคยเห็นในท้องตลาดเลยนะ ผมก็ไม่เคยเห็นในท้องตลาดเหมือนกัน แต่จริงๆแล้ว CG เนี่ยเป็น codominant นะครับ ซึ่งยืนยันได้ว่ามี super form แล้วก็มีลูก super form อยู่ในเน็ตด้วย แต่บางทีอาจจะมีน้อย แล้วก็การขายเนี่ยยังเป็นไปได้ยาก เพราะว่าส่วนใหญ่จะเก็บไว้ทำ เพราะว่าเขาให้ลูกเป็น CG ทั้งหมดนะครับ เรามาดูวิธีการเกิด super CG นะครับ ซึ่งมี 2 กรณีด้วยซ้ำไป เรามาเริ่มต้นนะครับ เรามีตัวผู้ CG อยู่ในท้องตลาดมากมายเลย เรามีเพศเมีย CG หามาได้นะครับ เป็นอย่างนี้เลย X N Y CG นะครับ ส่วนตรงนี้เพศเมียก็เป็น X CG XN นะครับ เกิดอะไรขึ้น XN แล้วก็ XN นะครับ ตัวนี้ XN Y CG นะครับ อันนี้ Y CG แล้วก็ X CG นะครับ ส่วนตัวนี้ X CG แล้วก็ XN จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ เราจะได้ซูเปอร์นะครับ เราจะได้ super CG ที่เป็นเพศผู้นะครับ ในกรณีของการใช้ตัวผู้ที่เป็น male marker นะครับ ในขณะเดียวกันด้วยฤทธิ์ของ X ตัวเมียที่เป็น CG เราก็จะมีสิทธิ์ได้ตัวเมียด้วยนะครับ ในขณะเดียวกัน 25% มีสิทธิ์ได้ normal ด้วย เห็นไหมครับ ตามหลักทั่วๆไปเลย ตัวนี้เราจะมีสิทธิ์ได้ CG ที่เป็นเพศผู้นะครับ ได้ CG ที่เป็นเพศเมียนะครับ แต่ super form ที่ได้จะเป็นเพศผู้นะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็มาดูกรณีของการเกิด super form โดยใช้ CG ที่เป็น Female Marker นะครับ ตัวนี้ตัวผู้เป็น Female Marker นะครับ เราดูเลยตัวผู้เราจะได้อะไร X CG X N ดูซิได้อะไร X CG X CG เห็นไหม X CG Y N นี่ X N X CG แล้วก็ X N Y N มีโอกาสได้ normal นะครับ normal เป็นเพศผู้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราได้ super form ที่เป็นเพศเมียนะครับ เราจะได้ super form ที่เป็นเพศเมีย เห็นไหมครับ ในขณะเดียวกันมี CG เกิดขึ้นได้ทั้งเพศผู้ เกิดขึ้นได้ทั้งเพศเมีย แล้วก็ได้ normal เป็นเพศผู้นะครับ เห็นไหมครับ เกี่ยวกับ sex link ง่ายๆ เกี่ยวกับของเรื่อง CG ที่หลายคนบอกโอ้ดูมันลึกลับซับซ้อนจังเลย แต่พอเราเข้าใจทุกอย่างก็จะเป็นเรื่องง่ายหมด วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องฮอตด้วยที่มีคำถามดีๆ แล้วก็มีคำถามที่น่าสนใจมาเผยแพร่นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามเข้ามาได้นะครับ ถ้ามาถามด้วยตัวเองก็จะถูกบังคับมา <laughs> ถามหน้าจออย่างนี้เลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับกับเนื้อหาสาระแบบนี้ นานๆได้มาทำเป็นสาระแบบนี้ก็น่าสนุกดีนะครับ เดี๋ยววันหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ